ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะ ก็มาดูซิว่าส่วนตัวถ้ามันมีสีตรงกลางระหว่างสองสีนี้จะเป็นสีที่แบบ perfect match <laughs> ไม่ค่อยชอบอ่ะ คือเหมือนมันพอดีเฉย อ่ะดูการปกปิดนะคะ นี่หน้าเนียนดีมากเลยอ่ะ การปกปิดดี เนื้อสัมผัสดี สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นแบรนด์ไทยนะคะ ที่ออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะ แล้วก็ช่วงนี้คนดูในช่อง bbingbig คือขอกันเข้ามาเยอะมากกับคุชชั่นตัวนี้เลยค่ะ คุชชั่น SolShine นะคะ ตลับม่วงแบบนี้เลย ที่เห็นมา สอง ตลับแบบนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะ ก็มาดูซิว่าคุชชั่น SolShine นะคะ จะคุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าอยากรู้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ค่ะ กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่น SolShine นะคะ ควรตำไหมนะ วันนี้เราอยู่กับคุชชั่น SolShine นะคะ Mood Magic Cover Cushion นะคะ สีที่บิ๊กได้มาคือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง กับเบอร์ ศูนย์สอง นะคะนี่สวัสสีก็เป็นประมาณนี้ อันนี้คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือเบอร์ ศูนย์สอง นะบิ๊กรู้สึกว่าสีค่อนข้างมีความแบบกระโดดอยู่เหมือนกันนะ ส่วนตัวถ้ามันมีสีตรงกลางระหว่างสองสีนี้จะเป็นสีที่แบบ perfect match สำหรับบิ๊กมากนะ เพราะเหมือนเนี่ย ศูนย์สอง ก็มีความเหมือนเข้มกว่าผิวบิ๊กไปแบบจึ้งหนึ่งนะ ศูนย์หนึ่ง ก็มีความแบบอุ้ยขาวโตอินเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองใช้ให้ดูในคลิปนี้นะคะ คุชชั่น SolShine นะคะ วางขายอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีทั้งหมด สาม สีให้เลือกนะ แล้วอย่างที่บอกไปว่าเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาควรตำหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้บิ๊กมารีวิวให้ดูนะ ก่อนจะไปลองใช้นะคะ มาพูดถึงคำเคลมดีกว่านะคะว่าคุชชั่น SolShine แต่ละจุดเขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยเขาบอกว่าคุชชั่น SolShine นะคะ เป็นคุชชั่นผิวลูกรักพระเจ้า หุยพระเจ้าจะรักฉันไหม ก็มาดูในคลิปนี้นะคะว่าผิวหน้าแบบเนี้ยจะเป็นผิวลูกรักพระเจ้าได้หรือเปล่า เพราะเหมือนพระเจ้าจะลงโทษเราตั้งแต่แบบวัยเยาว์เลย สภาพหน้าเลยแบบปุขนาดนี้นะคะ ถัดมาค่ะคุชชั่น SolShine เป็นคุชชั่นที่เหมาะกับ everyday use นะ ให้ลุคงานผิวแบบ everyday บางเบาแต่ว่าปกปิดนะ มาดูซิว่าการปกปิดของเขาอ่ะจะปกปิดได้มากน้อยแค่ไหนในหน้านี้ และสุดท้ายนะคะ เนื้อคุชชั่นเป็นเนื้อแบบกำมะหยี่นะคะ ให้ finish แบบกึ่งฉ่ำกึ่ง matte นะ มาลองใช้จริงกันดีกว่าเนาะว่าคุชชั่น SolShine ลงไปที่หน้าแล้วจะ shine ไหม จะ shine แบบ S H I N E หรือ S H Y นะคะ shine ที่แบบอุ้ยเขินอายหน้านี้แบบมันไม่ได้หรือเปล่า มาติดตามชมค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิดเอยใดนะ หลักๆแล้วอ่ะบิ๊กก็จะลงเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ นี่สี natural ตลับเขาก็มีความน่ารักดีนะเนี่ย สีม่วงเอยใดนะ พับที่ให้มาก็เป็นทรงหยดน้ำนะคะ เข้าตามซอกมุมได้ แล้วก็พับค่อนข้างนุ่มดีเลย เปิดเข้า ไม่ค่อยชอบอ่ะ คือเหมือนมัน คือถ้าไม่ได้ตั้งใจจะขายแบบ refill อ่ะบิ๊กว่าก็ไม่ควรทำ cushion ที่มันแบบมันจุ๊บแบบเนี้ย เพราะว่ามันหลุดง่ายแล้วมันเหมือนไม่ได้มีกาวอะไรยึดมาจากทางโรงงานน่ะ เวลาใช้งานน่ะมันก็จะแบบมีความเด้งแบบอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อ่ะ กดลงไปสิลูก เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับ texture ตรงนี้ในการวน เมื่อวานบิ๊กลองแบบ tap แล้วก็มาวนตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อมันบางเบาเกินไป วันนี้บิ๊กก็เลยจะลงแบบที่ไม่ไม่วนแล้วกัน เพราะทางแบรนด์เขาก็เคลมอยู่แล้วว่า cushion เขาเป็น cushion แบบเนื้อบางเบานะคะบิ๊กอยากเห็นว่าอุ้ยถ้าไม่วนมันจะได้การปกปิดแบบมากแค่ไหน เพราะว่าหน้าวันนี้บิ๊กก็คือมีรอยกรุบมากอ่ะมาลองลงที่หน้ากันเลยไม่เป็นการเสียเวลานะคะ กดไป นี่ ลงจากขอบหน้าก่อน เบอร์ศูนย์สองก็ประมาณนี้นะคะ ขาวเหลืองนี่ ข้างหลังก็เหมือนมันจะเข้มปะแต่พอลงที่หน้าแล้วอุ๊ย พอดีเฉยอ่ะดูการปกปิดนะคะ นี่ ค่อนข้างกริบดีนะ เออ ใต้ตาบ้าง ใต้ตาก็นี่ before and after รอยแดงข้างซอกจมูกอืมก็เอาอยู่อะไรเห็นไหม มาที่ตรงนี้กันบ้าง อ่ะตกเลยเลย ก็เอาอยู่อยู่นะ นี่ ค่อนข้างปกปิดได้ประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นแบบเกือบ full coverage นะ ไม่ใช่ cushion ที่แบบ อุ๊ย จะให้งานผิวแบบกริบ full coverage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นแบบเกือบ full coverage นะ แล้วเนื้อเขาบางเบาสมคำเคลมนะ มันค่อนข้างซึบไปกับผิวได้ค่อนข้างดีอ่ะ ไม่ได้แบบดูกองกองลอยลอยโบกๆนะคะบิ๊กชอบเนื้อคุชชั่น SolShine นะ ตอนแรกก็รู้สึกมีความลังเลว่า อุ้ยมันดีจริงหรือเปล่า เพราะว่า influ ต่างๆ เอยใดคือรีวิวฉ่ำมากใน TikTok นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่า เอ้ย มันดีจริงหรือว่าดีเพราะงานรีวิว แต่เนี่ยบิ๊กได้ลองแล้วบิ๊กว่าเขาดีจริงนะ ดูสิ before after งานผิวดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่าไม่ธรรมชาติจนเกินไปยังให้การปกปิดที่ดีอยู่นะนี่เห็นปะและ finish คือดีมาก น่าเล่นแสงสุดๆเลยอะแล้วมันกลืนมันซึบไปกับผิวค่อนข้างดีอะคือใช้แล้วมันมีความแบบนวลเนียนผ่องประมาณนึงอะคืองานผิวมันสวยนะว่าบาปอะมันสวยเลย เนี่ยดูใกล้ๆ สวยไหมสามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งอะคือต้องมีแล้ว เพราะว่ามันมันสวยจริงๆดู นี่ แล้วอยากจะบอกว่าบิ๊กซื้อใน Shopee ใช่ปะมันจะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มอ่ะบิ๊กซื้อมาไม่ถึงสามร้อยเก้าสิบด้วยซ้ำสองตลับอ่ะแกมันจะหาได้จากอีกที่ไหนอ่ะ และไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้จะแบบอยู่นานมากน้อยแค่ไหน แต่บิ๊กจะรีบตัดคลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูกันนะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนไปซื้อตามอ่ะ เพราะมันเนี่ยมันดีอยู่นะ ใครที่ชอบ cushion แบบงานผิวเป็นธรรมชาตินะคะ มีความแบบอุ้ยหน้าผ่องหน้าเนียนเล่นแสงกรุบกริบอ่ะต้องตำแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันยังแบบปกปิดน้อยไปหรือเปล่าก็คอนซีลเลอร์เขาช่วยได้นะคะดูนะ ปิดดี แล้วสีเบอร์ศูนย์สองเนี่ยตอนแรกบิ๊กรู้สึกว่ามันต้องเข้มกว่าหน้าบิ๊กแน่เลย มันก็ค่อนข้างกลืนดีนะ สารภาพตามตรงเลยนะว่า cushion ที่บิ๊กซื้อมารีวิวส่วนมากอะอันไหนถ้ามันไม่ดีโบ้งอะบิ๊กก็ใช้แค่ตอนรีวิวแล้วบิ๊กก็ทิ้งน้องไว้แบบนั้นนะคะ แต่ถ้า cushion ตัวไหนที่แบบอุ๊ยมันมีการหยิบใช้ซ้ำอะเรื่อยๆอะมันก็ได้ใช้ ในช่วงปีแรกๆที่ทำรีวิว cushion อะมีใช้ cushion จนหมดนะ แต่พอมาปีสองปีสามเนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่สามอะไม่หมดค่ะ มันเยอะเกินอะแก cushion เดือนหนึ่งบิ๊กซื้อแบบ สามสี่ ตลับอะ มันจะใช้ทันได้ไงเนาะนี่ลงไปแล้วทั่วหน้าแกด้วยคุชชั่น SolShine เบอร์ศูนย์สองนะหน้าเนียนดีมากเลยอ่ะการปกปิดดีเนื้อสัมผัสดีบางเบาซึบกลืนไปกับหน้าสุดๆนะและ finish เล่นแสงกำลังดีเดี๋ยวพอเราเซตแป้งเอยใดอ่ะมันก็จะดูละมุนดู matte มากขึ้นนะเออแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอุ๊ยฉันหน้าแห้งอยากได้งานผิวแบบฉ่ำแบบนี้ทั้งวันก็ไม่ต้องลงแป้งเพราะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าด้วยแบบลงแก้มลง contour เอยใดมันก็เหมือนกันเซตแป้งไปในตัวนะในวิขอใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งหน่อยแล้วกันมาลงแบบกลางหน้าเป็น feel แบบไฮไลท์บิ๊กรู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยบิ๊กไม่ค่อยได้เมาส์กับเพื่อนๆเลยในคลิปปกติแล้วอ่ะลงครึ่งหน้าฝั่งแรกอ่ะบิ๊กก็จะพูดถึง cushion หรือผลิตภัณฑ์ที่บิ๊กใช้นะแล้วก็พอลงครึ่งหน้าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะบิ๊กก็จะเป็น feel แบบเมาส์มอยต่างๆเอ่ยใดใช่ปะแต่ช่วงหลังๆมาเนี้ยไม่รู้ว่าใครสังเกตหรือเปล่าบิ๊กไม่ค่อยได้เมาส์มอยอะไรเลยอ่ะก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็หลังๆมาเนี้ยบิ๊กรู้สึกว่างานบิ๊กค่อนข้างเยอะมากพอบิ๊กไปจับ TikTok ใช่ไหมคะแล้วมันก็เออค่อนข้างมีกระแสประมาณนึงแล้วช่วงเนี้ยก็มีลูกค้าเข้ารีวิวต่างๆเอ่ยใดทำให้แบบงานบิ๊กก็เยอะขึ้นไปอีกนะคะบิ๊กต้องทำ YouTube ต้องทำ TikTok แล้วก็ทำงานประจำตัวเองอีกแบบเป็น full time อ่ะห้าวันเอ่ยใดนะก็เลยอาจจะทำให้ช่วงเนี้ยรู้สึกว่ามีความแบบเหนื่อยล้าแล้วก็อาจจะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆช้าหน่อยนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ก็สัญญากับตัวเองว่าแบบตั้งปณิธานไว้เลยว่าจะพยายามตอบคอมเมนต์เพื่อนๆให้ให้ได้มากที่สุดนะคะใครรู้สึกว่าโอ๊ยช่วงนี้คุณบิ๊กไม่ค่อยตอบคอมเมนต์เลยก็ขออภัยด้วยนะคะจะพยายามตอบแล้วกันอืมแล้วก็มีเพื่อนๆ <laughs> เป็นช่วงเหมือนช่วงมัดรวมเมาส์มอยมีเพื่อนๆแบบอยากให้บิ๊กรีวิวแบบสิ่งที่บิ๊กใช้กับผมบิ๊กนะคะว่าอุ้ยทำสีผมยาวนานมากผมดูไม่เสียเลยอยากจะบอกว่าเสียนะคะเพราะว่าล่าสุดน่ะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าบิ๊กทำสีผมชมพูไปใช่ปะนั่นแหละมันคือหายนะในชีวิตบิ๊กเลยอ่ะบิ๊กจะสัญญากับตัวเองเลยว่าถ้าจะทำผมบลอนด์ก็จะทำบลอนด์ตลอดจะไม่แบบสลับไปทำสีนั้นสีนี้นะคะเพราะว่าการที่บิ๊กทำผมสีชมพูรอบนั้นน่ะวันนั้นบิ๊กฟอกมาทั้งหมดสามรอบมันทำให้ผมบิ๊กที่ตอนแรกอ่ะช่างชมว่าอุ๊ยผมยังดูแข็งแรงสุขภาพดีอยู่มันถึงจุดที่แบบผมมันใสอ่ะใครที่เคยฟอกผมน่าจะเข้าใจว่าพอผมมันใสเป็นแบบเหมือนแท่ง เหมือนไฟเบอร์ใสอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดูใสๆอ่ะนั่นแหละคือจุดอันตรายนะคะแล้วถ้าฟอกครั้งถัดไปมันจะขาดซึ่งพอบิ๊กไปเติมโคนมาครั้งเนี้ยมันขาดจริงๆทุกคนมันขาดจนที่แบบว่า ผมบิ๊กเหลือน้อยลงอ่ะแบบมัดผมแล้วผมดูบางลงอย่างสังเกตได้ที่เพื่อนๆเห็นผมชี้ๆเนี้ยไม่ใช่ลูกผมนะคะมันคือผมที่มันขาดแล้วมันเหลือแต่ตอทุกคนบิ๊กก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละที่บิ๊กจะได้ทำผมสีบลอนด์นะคะ พอหมด เซตเนี้ยบิ๊กก็คงต้องไปทำผมสีน้ำตาลสีเข้มแล้วแหละแล้วก็เลี้ยงผมแล้วก็สัญญากับตัวเองว่าจะเลี้ยงผมให้สุขภาพดีแล้วก็เจอกันอีกสัก สองปีข้างหน้าไหมน่าจะได้เนอะแล้วมาทำผมสีบลอนด์อีกทีหนึ่งเพราะบิ๊กชอบผมสีบลอนด์มากอ่ะมันทำแล้วแบบมันเข้ากับบิ๊กอ่ะมันเป็นสีผมที่บิ๊กรู้สึกว่าอุ้ยบิ๊กทำแล้วบิ๊กสวยไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าตัวเองสวยกับผมสีนี้นะอ่ะ anyway ลงไปแล้วนะคะทั้งสองสีเบอร์ศูนย์สองทั่วหน้านะคะแล้วก็เบอร์ศูนย์หนึ่งกลางหน้าได้หน้าที่ดูมีมิติหน้าพุ่งแบบนี้เลยแก สวยนะเนี่ย บิ๊กรู้สึกว่าวันนี้บิ๊กลงค่อนข้างเยอะนะแต่มันก็ยังเป็นธรรมชาติซึบไปกับผิวได้ค่อนข้างดีอยู่แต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 ่ทั้งวันนะคะตลอดสิบชั่วโมงจะเป็นอย่างไรยือหยามากน้อยแค่ไหนเยิ้มไหมหลุดหรือเปล่าก็มาติดตามชมนะคะเดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะกลับมาแล้วนะคะ finish look เป็นประมาณนี้เลย ผิวเป็นไงบ้าง ได้ไหม ในจอดูหน้าผ่องดีนะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันมีความเหมือนแอบเข้มนิดนึง ตอนแรกบอกไม่ drop แต่รู้สึกว่ามันมีความแอบเข้มนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะถือว่าหน้ายังสวยดีอยู่นะคะ แต่จะสวยเท่ามันหรือเปล่าก็มาลุ้นกันเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสามสิบสอง นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกสิบชั่วโมงข้างหน้าว่าหน้านี้จะเป็นอย่างไรนะคะจะยังสวยเดะเชะปะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆด้วย กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ ผ่านไปแล้วเก้าเกือบสิบชั่วโมงนะ วันนี้ขอมาเร็วนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเมื่อวานบิ๊กมีถ่ายให้ดูตอนผ่านไปแล้วสิบชั่วโมงเป๊ะๆด้วยนะ จริงๆแล้วสภาพผิวสภาพหน้าก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะอ่ะให้ดูหน้าแบบใกล้ๆเป็นประมาณนี้เลย เพื่อนๆว่าไงบ้าง เอาจริงคือคุมมันดีนะ ความมันมีค่อนข้างน้อยเลย อาการผิวไม่สวยก็มีบ้างนะคะ อย่างตรงเนี้ยที่บิ๊กมีสิวอะ แล้วมันมีอาการแบบผิวแห้งจากการใช้ยารักษาสิวอะ ก็จะมีแบบนิดนึงนะประมาณเนี้ย อืม ภาพรวมมองมุมนี้ก็คือผิวยังสวยดีอยู่นะคะ หน้าไม่เยิ้มนะ ไม่ drop ถือว่าสอบผ่านเลยนะคะ มาลองซับหน้าด้วยทิชชู่ดีกว่าเนอะว่าจะเป็นยังไง จะมีหลุดมากน้อยแค่ไหนนะ ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าเนียนใช้หน้าตอบได้อีกยาวๆนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษนะ แล้วเหมือนซับหน้าไปแล้วอะ หน้าเนียนขึ้นกว่าเดิม หน้าสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ เออ เป๊ะปังมากคุณนะ คือแบบ หน้าดูนวลดูเนียนดีมากเลยอะตรงหน้าแก้มอะ ผิวแอบสวย อ่ะ แล้วมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้ ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะคะ พอความมันมันน้อยอะ ปริมาณคุชชั่นที่มันจะหลุดติดทิชชู่มันก็น้อยไปด้วยนะคะ เลิศเลิศเลิศโอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น โอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น SolShine นะคะ แต่ละจุดมีให้คะแนนไงบ้าง หนึ่ง เรื่องการปกปิดนะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นคุชชั่นที่เนื้อบางเบาแต่ให้การปกปิดนะ เท่าที่บิ๊กลองใช้ทั้งสองวันนะคะ ทั้งแบบ tap แล้วก็ลงหน้าเลย แล้วก็ tap แล้วก็วนที่ฝานะคะ บิ๊กว่าเขาให้การปกปิดประมาณ medium เกือบ full coverage นะคะ การปกปิดมากสุดได้ที่ประมาณแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะคะ ยังไม่ถึงกับ full coverage หน้าเป๊ะ หน้าปัง หน้ากริบนะคะ แต่การปกปิดที่ให้มาก็คือไม่ได้น่าเกลียดเลย ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่มีรอยชัดแบบมากๆนะคะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์เขาช่วยได้ อย่างวันนี้นะคะ บิ๊กลงแบบ tap แล้วลงเลย ให้การปกปิดแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เข้าช่วยเลยนะ หน้าถือว่าแบบเป๊ะเนียนดีเลย ปกปิดคือเลิศ คะแนนการปกปิดของคุชชั่น SolShine บิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะสอง ในเรื่องของความบางเบานะคะ อย่างที่บิ๊กบอกไปอะว่าบิ๊กชอบความบางเบาของคุชชั่น SolShine มาก คือมันเนื้อซึบแล้วก็กลืนไปกับผิวได้ค่อนข้างดี ยิ่งเรา tap แล้วก็วนที่ฝาแล้วลงไปที่หน้า มันยิ่งบางเบาเป็นธรรมชาติซึบผิวสุดๆเลยนะคะ ความบางเบาของคุชชั่น SolShine ก็ต้อง สิบ เต็ม สิบ อยู่แล้วค่ะ สาม ในส่วนของความติดทนนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้บิ๊กมีออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ ไปเดินห้างนะ แล้วก็ก่อนที่จะมาถ่ายอัปเดตอีก สิบ ชั่วโมงให้เพื่อนๆดูอ่ะ บิ๊กไปเดินธรรมศาสตร์แฟร์มาด้วยนะ คือเจอความร้อนแบบเหงื่อออกฉ่ำมาก แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า หนึ่ง คนเยอะ สอง ถือของค่อนข้างพลุงพลังนะคะ เลยไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะว่ามันมีเหงื่อออกมามากน้อยแค่ไหน แต่ถามว่ามีเหงื่อไหม คือมีบิ๊กเท่ากับเครื่องผลิตเหงื่ออยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่มีส่วนไหนหลุดเลยนะ ยังถือว่าแบบติดทนหน้าเนียนดีอยู่เลยอะถึงแม้ว่าจะเจอเหงื่อเจอความร้อนต่างๆนะคะ ซับหน้าด้วยทิชชู่ไปก็มีหลุดออกมาค่อนข้างน้อยเลย ความติดทนของคุชชั่น SolShine ต้องต้อง สิบ เต็ม สิบ อยู่แล้วค่ะ สี่นะคะในส่วนของการควบคุมความมัน บิ๊กบอกเลยว่าตัวนี้ควบคุมความมันได้ดีเลยนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นก่อนที่จะซับหน้าด้วยทิชชู่นะคะ ความมันคือมีน้อยมาก แบบน้อยจริงๆอ่ะ แค่หน้าแก้มกรุบกริบ บิ๊กว่าตัวนี้เขาคุมมันโอเคเลยนะคะ สาวที่ผิวผสมค่อนไปทางมันแบบบิ๊กคือถูกใจมากค่ะ คะแนนการคุมมันของคุชชั่น SolShine นะคะ เอาไปเลยที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะในส่วนความผิวสวย นี่เป็นไงบ้าง ผิวสวยดีเนาะ ตอนลงไปที่ผิว ผิวก็มีความสวย มีความเนียน มีความเบลอ มีความแบบบางเบาซึบผิวเป็นธรรมชาตินะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงผิวก็ยังสวยอยู่นะ แต่อาจจะมีอาการแบบผิวไม่สวยตรงนี้บ้างที่แบบอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปานกลาง แล้วก็แบบเยอะกว่าตัวอื่นหน่อยนะคะ แต่ถามว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดเลยนะคะ กับราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ แล้วก็แบบพอมองมุมเนี้ยถ่ายรูปเอยใดอ่ะมันก็ผิวสวยดีนะคะ ซึ่งบิ๊กมองว่าปัญหาบริเวณนี้ที่บิ๊กเป็นอ่ะ คนอื่นที่ไม่ได้มีอาการแบบหน้าหยาง่ายหน้าบ้วน cushion ง่ายอ่ะบิ๊กว่าไม่เป็นแน่นอน บวกลบคูณหารแล้วในคะแนนความผิวสวยคุชชั่น SolShine บิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนค่ะ มารีวิวให้แล้วนะคะสำหรับคุชชั่น SolShine บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่ควรค่าแก่การซื้อแน่นอน ใครที่เป็นมือใหม่อยากได้คุชชั่นไปลองใช้นะคะบิ๊กว่าตัวนี้คือตอบโจทย์มาก เพราะว่าราคาเขาคือ สามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคน จะเลือกสีแบบสีเดียวก็ได้ หรือจะเลือกหลายๆสีคละกันแบบบิ๊กก็ได้นะคะทำไมถึงเหมาะกับมือใหม่อยากได้คุชชั่นไปใช้นะคะ เพราะว่าราคามันดี หนึ่งแถมหนึ่ง ใช้ได้ยาวๆ และที่สำคัญคือคุชชั่นตัวนี้เขาบางเบานะคะ แต่ว่าให้การปกปิด finish ดีนะ ได้การปกปิดตั้งแต่น้อยจนถึงบิวไปเพิ่มจนเกือบ full coverage ได้เลยนะคะ และผิวมันก็เนียนสวยแบบนี้ตลอดทั้งวัน ที่สำคัญคือคุมมันดีด้วย ติดทนดีอีกต่างหาก เจอเหงื่อเจอความร้อนก็ไม่มีหลุดไม่มีไหลนะคะ ใครกำลังมองหาหรือเล็งน้องอยู่คุชชั่น SolShine บิ๊กว่ารีบตำด่วนๆนะ ไม่รู้ว่าโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง เขาจะมีอีกนานแค่ไหน แต่บิ๊กบอกเลยว่าถ้ายังมีโปรโมชั่นอยู่ก็ต้องรีบตำ ถึงไม่มีโปร สามร้อยเก้าสิบ บาทได้ตลับเดียวก็ควรค่าแก่การซื้อนะคะ ใครสนใจเหมือนเดิม บิ๊กปักตะกร้าไว้ให้แล้วสำหรับ YouTube Shopping แล้วก็ใน Description มีลิงก์ผ่านช่องทาง Shopee ไม่แน่ใจว่า Lazada มีหรือเปล่า ถ้าซื้อผ่านช่องทางที่บิ๊กปักไว้ให้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้บิ๊กเนาะเป็นค่าขนมค่าตัดต่อค่ารีวิวเอยใดนะคะ จะได้มีคลิปมาให้เพื่อนดูต่อๆไปนะคะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย